ライバイ baby my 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 life それならばとなりませんか。 Lie bye baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
ก็ขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ อยู่กับช่อง jiplove SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้กลับมากับการ preview อีเวนต์ใน BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟญี่ปุ่นกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ อีเวนต์นี้นะครับก็อยู่กับแอดนารามินะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็หลังจากที่ว่าหายไปนานก็ขออภัยกันด้วยนะครับเนื่องจากว่าแอดนารามิเนี่ย ติดธุระนั่นเองครับจริงๆก็ทั้งป่วยด้วยทั้งธุระนั่นแหละก็ ตอนนี้แอดนารามิก็ยังไม่ได้หายดีอะไรหรอกแต่ว่าก็อย่างน้อยก็มาให้ หลายคนเข้าใจกันนะว่าแอดนารามิยังไม่ได้สับสูญนะครับก็อีเวนต์นี้ ก็เข้าสู่ช่วงของอีเวนต์ชุด June Bride นั่นเองครับ June Bride ที่นี่ก็แบบอารมณ์แบบชุดแต่งงานอะ ให้ได้รับชุดแต่งงานครับก็ปีที่แล้วเราไม่ได้รีวิวกันเนอะใน เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็ขออภัยด้วยอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับใครที่เคยตามมานานแล้วเนาะ อ่ะทีเนี้ยผมขอทำการชี้แจงก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาว่า อีเวนต์เนี่ยจริงๆมีแอดมินทั้งหมด3คนนะครับที่เข้ามาแจมก็คือแอดนานามิแอดซากิโกะแล้วก็แอดอายะนะครับแต่เนื่องจากว่าแอดอายะเนี่ยไม่สามารถมาได้นะครับก็ขออภัยด้วยอ่ะทีนี้เราขอเข้าสู่อีเวนต์กันเลยนะครับโดยในอีเวนต์นี้นะครับจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า Bridal Prep High นั่นเองนะครับซึ่ง อีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ประเภท Merry Life นั่นเองนะครับหรือเป็นอีเวนต์ประเภทที่ว่า3เพลงติดเนาะ โดยอีเวนต์นี้นะครับ type ประจำอีเวนต์ก็จะเป็น type happy หรือเรียกว่า type ส้มก็ได้นั่นเอง แล้วก็เวลาเริ่มนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมเวลา บ่ายโมง บ่ายโมงบ้านเรานะครับจนถึงวันที่ 9 มิถุนายนเวลา 18:59 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับโดยในเรื่องของอีเวนต์เนี่ย ก็คือฮากุมิกับนานามิเนี่ยได้เข้าช่วยเหลือพิธีแต่งงานโดยบังเอิญนะครับแต่ทว่า เหล่า member ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสาวเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมด้วยเช่นกันทำให้พิธีแต่งงานเนี่ยสุดปาร์ตี้สุดเรื่นเริงก็เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับก็จะเป็นตัวละครประจำอีเวนต์นะครับก็จะมี5ตัวเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัวแรกก็จะเป็นของฮิโรมาจินานามิครับหรือเจ้าของเสียง
Okie dokie。
นั่นแหละครับก็เจ้าของเสียงเนี้ยแหละครับก็ สวยๆของแอดนานามินั่นเองก็สวยสไปแล้วลูกขอจุบสักเมงหน่อยประมาณนี้นะครับก็ต่อไปครับก็จะเป็น คิตาสวะฮากุมินั่นเองนะครับก็ตัวละครนี้เสียดายที่ว่า main อ่ะคนก็ไม่ค่อยเห็นกันเยอะเนาะตัวละคร main นี้เป็นตัวละครเนี่ย หายากมากนะครับต่อมาครับวาคานะเลครับหรือเลเยอร์นั่นเองนะครับก็ ตัวละครที่ทำให้แอดอายะของเรานะครับกินลงไปนอนกับพื้นนั่นเองนะครับ ลูกสาวฉันได้ใส่ชุดแต่งงานซะแล้วต่อมาครับเซตาคารุครับก็เป็น ฮากาไนตัวโปรดของหลายๆคนเลยนะครับก็ทั้ง แอดไซโกเอยแอดอายานะครับก็ชอบพอๆกันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับคุราตะมาเชโรนะครับหรือ สาวน้อยผีเสื้อของเรานั่นเองครับก็ชุดรอบนี้มีชุดงานแต่งของเขาด้วยนั่นเองโอ้โหคุมซะน่ารักเลยนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของ คะแนนอีเวนต์นะครับถ้าเกิดได้คะแนนเราก็ต้องทำในเมเล่เท่านั้นนะครับโดยจะมีโบนัสทั้งหมด4ส่วนนะครับส่วนที่1ครับก็จะเป็นส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีทั้งหมด5ตัวละครที่แอดนารามิเรียงให้ต่อไปนี้นะครับก็คือนารามิครับ ฮากุมิครับเลเยอร์ คารุแล้วก็มาชิโร่นั่นเองนะครับจริงๆมันต้องเรียงตามนี้นะครับแต่ว่าตัวเกมอาจจะเรียงให้ผิดนิดหนึ่งนั่นเองนะครับต่อมาครับ type โบนัสครับก็จะเป็น type happy นั่นเองนะครับซึ่ง เมื่อ2เงื่อนไขนี้ทำสำเร็จนะครับก็จะได้โบนัสเสริมอีก 20% ก็เป็นตัวละ 50% นั่นเองครับแล้วก็จะได้พารามิเตอร์โบนัสเป็น performance นั่นเองครับบวกอีก 50% นั่นเองเนาะต่อมาครับโบนัสการ์ดตัวละครนะครับจริงๆปัจจุบันจะเหลือ3ใบนั่นเองนะครับก็คือจะมีเป็นนานามิ ฮากุมิแล้วก็เลเยอร์นะครับ โดย3ตัวเนี้ยจะบวก 20% นะครับส่วนใครที่มีรันกับเจโซตามรูปนะครับก็จะได้บวก 20% เหมือนกันนะครับจนจบอีเวนต์เนาะแต่ว่าหลักๆนานามิกับฮากุมินะครับได้สูงสุดถึง 85% แต่ว่าเลเยอร์นะครับได้สูงสุดแค่ 76% นั่นเองนะครับตามรูปเนาะ ต่อมาครับแล้วของ Master Rank โบนัสนะครับหรือที่แอนนามิชอบเรียกว่า limit break เนาะ ก็ได้ตามรูปภาพนั่นเองนะครับผมขอไม่เกินอะไรมากเนาะ ตามนั้นคือจบนะครับในส่วนของคะแนน point ประจำอีเวนต์นะครับในส่วนต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของเพลงประจำอีเวนต์นะครับซึ่งจะมีชื่อเพลงว่า Gimme Revolution นั่นเองนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นเพลง cover ของวง Hello Mao Gao หรือ Hello Happy World นั่นเองนะครับจะมีระดับความยากทั้งหมด4ระดับนะครับพวก Easy 9 Normal 13 Hard 21 แล้วก็ Expert อยู่ที่ 25 นั่นเองนะครับ
カオルさん、本当にわかりました。カオルさん。
ของรางวัลประจำอีเวนต์นี้ก็จะประกอบมี คุระตะมาชิโร่ชื่อการ์ด ฮาเลแฮปปี้คราฟ type Pure ระดับ 2 ดาว เงื่อนไขการได้รับการ์ดคือเมื่อทำคะแนนรวมในอีเวนต์เกิน 15,000 point ซึ่งสกิลนั้นมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ ความสามารถเมื่ออัพสกิลถึงเลเวล 5 จะไม่สูญเสียพลังชีวิตเมื่อกดได้แบทลงไปและจะเพิ่มสกอร์อีก 10% เป็นเวลา 5 วินาที และต่อไปจะเป็นเซตะคาโอรุ ชื่อการ์ดขอมอบคำสุนทรพจน์อันแสนไม่จีรังให้กับเธอ ระดับ 3 ดาว type ของการ์ด Powerful เงื่อนไขการได้รับเมื่อทำคะแนนรวมในอีเวนต์เกิน 75,000 point ชื่อสกิลขอมอบคำอวยพรอันแสนไม่จีรังให้กับเจ้าสาว ความสามารถเมื่อถึงเลเวล 5 เพิ่มสกอร์ 60% เป็นเวลา 7 วินาที
ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นช่วงของตู้กาชาประจำอีเวนต์นะครับ ก็จะมีเป็นตู้กาชาที่มีชื่อว่าตู้กาชา Bridal Party อันน่าตื่นเต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตู้ limited นะครับ ก็คือจบอีเวนต์ปุ๊บ ควรจะมีเวลาถึงวันที่ 11 เนี่ย เวลาที่ 59 ในการเปิดนะครับ หลังจาก ที่ว่าหมดเวลานั้นหาไม่ได้แล้วนะครับ ยกเว้นการ์ดรางวัลการ์ดรางวัลน่าจะยังหาได้อยู่นะครับ แต่ว่าการ์ดที่เป็นการ์ดกาชาหาไม่ได้ครับ ก็ต้องรอ rerun นั่นเองครับ ต่อมาครับเรื่องของตัวละครก็มีทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับ แต่ผมจะขอพูดในส่วนของ นานามิกับเลเยอร์นั่นเองนะครับ2ตัวนี้พอเนาะก็จะเป็นตัวแรกครับฮิโรมาจินานามิครับหรือเจ้าสาวของแอนนานามิเนาะจะมีชื่อการ์ดว่า เคล็ดวิชาลับพลังแรงฮึดนั่นเองนะครับแหมชื่อการ์ดก็เอาเรื่องแล้วครับใบแรก ซึ่งเป็นการ์ด5ดาวของโมโฟนิก้านะครับ type Happy นั่นเอง โดยจะมีชื่อ skill ครับว่าพุ่งทะยานผ่าน เส้นขีดที่วาดไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมี skill ก็คือเมื่อกดได้ bad ขึ้นไปก็จะกลายเป็น perfect ทันที แล้วก็จะเพิ่มสกอร์อีก 110%เป็นเวลา 7 วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่เป็นสายที่ว่ากด แล้วชอบติด good กับ bad ตลอดเนี่ยการ์ดใบนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีเลยนะครับ ตัว work เลย จริงๆก็เป็น 7.5 วิเนาะไม่ใช่ 7 วิจะเป็น 7.5
คิตะซาวะ ฮากุมิ ชื่อการ์ด Limited Happiness ระดับ 5 ดาว ไทป์ แฮปปี้ เงื่อนไขการได้รับ ได้รับจากตู้กาชาไบรดัลปาร์ตี้อันน่าตื่นเต้น ชื่อสกิล แฮปปี้ ชาวเวอร์ท้องฟ้าสีคราม ความสามารถเมื่ออัพถึงเลเวล 5 เพิ่มสกอร์ 130% เป็นเวลา 7 วินาที
โอเคครับ ก็ส่วนในใบสุดท้ายครับก็จะเป็นของ เลเยอร์นะครับหรือว่าคณะเลนั่นเองครับจะมีชื่อการ์ดว่า ใช้กำลังทั้งหมดไม่ว่ากี่ครั้งก็ตามนั่นเองครับ อันนี้ผมใส่เติมนะครับว่ากี่ครั้งก็ตามอ่ะไอเขาคิดก็ตามผมใส่เสริมนะ นี่ก็คงมีแค่คำว่าไม่ว่ากี่ครั้งนั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ด4ดาวของวงลัสหรือเลซัสเลนนั่นเองครับเป็นการ์ด type Happy เนอะซึ่งจะมีชื่อ skill ว่า อารมณ์คงคล้ายกับงานเทศกาลนั่นเองนะครับ ก็ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 95%นะครับ แล้วถ้าเกิด type ของวงไป type Happy ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนเป็น 115%แทน แต่เมื่อกดได้เกณฑ์ลงไปจะเหลือ 80%ไปเวลา 7 วินาที นั่นเองนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ของ BanG Dream Girls Band Party ที่เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะอ่ะทีนี้เข้าสู่ข่าวสารบ้างนะครับ ก็ข่าวแรกนะครับก็คืออีเวนต์หน้าแอดนานามิกับแอรินโกขอทำการไม่รีวิวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอีเวนต์ rerun ของ collab ระหว่าง BanG Dream Girls Band Party นะครับของเซญี่ปุ่นเนาะกับ รู้ตัวทีก็คือมันเป็นสนามไปซะแล้วนะครับ ก็เป็นอีเวนต์เดิมที่เอากลับมา rerun ใหม่ ใครที่พลาดการ์ดรางวัลไปเช่นนานามิโทโกะอะไรเงี้ย ก็สามารถไปกลับไปหาได้นะครับ ก็อีเวนต์เริ่มวันที่ 14 เนาะวันที่ 14 มิถุนายน เวลา8โมงก็อีเวนต์เริ่มแล้วนะครับ ใครที่ต้องการการ์ด limit จากตู้กาชาจากรางวัลเนี่ยก็ไปหากันได้ครับ ของรางวัลเหมือนเดิม แต่นะอาจจะมีเรื่องของการ์ดสติกเกอร์สติกเกอร์แหละอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนั่นเองนะครับ ก็ แล้วแต่ทางตัวเกมเนาะเพราะว่าแอดมิยังไม่ได้อ่านข่าวเลยครบถ้วนนั่นเองเพราะว่าแอดไซโกะเพิ่งส่งข่าวมานะครับ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับใครที่ต้องการไอเนี่ย rerun กลับมาอีกครั้งก็รอบนี้ก็น่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ว่า rerun กลับมาในฐานะอีเวนต์เต็มตัว นั่นเองแต่ว่าใครที่เพิ่งเปิดตู้กาชาเอานานามิไปแล้วก็ เพิ่งรู้ตัวว่าไอ้สลามกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใครต้องการเก็บอันนั้นต่ออีกก็ขอให้โชคดีนะครับใครเปิดกาชาได้ก็เอามาอวดกันได้นั่นเองครับก็ เรื่องที่2นะครับก็คือเรื่องของอีเวนต์ ที่ว่าบางอีเวนต์เนี่ยในเซิร์ฟอังกฤษอ่ะเริ่มมีคนพูดถึงนะครับว่าบางอีเวนต์มันหายไปอันนี้ผมเข้าใจได้เลยครับเพราะว่า ตั้งแต่อีเวนต์อ่ะของ BanG Dream 6.5 ปีของอังกฤษขึ้นไปเนี่ย อีเวนต์ของวงไมโกหายไปแล้วผมสังเกตชินซอแมนก็หายไปเหมือนกัน วงไลฟ์ซัสเลนนะครับอีเวนต์ที่ผมรีวิวก็หายไป หลายอีเวนต์แล้วนะครับของเซิร์ฟ EN ก็เริ่มมีเสียงโวยกันเกิดขึ้นเนอะก็อยากให้ทุกคนอ่ะก็เข้าใจหน่อยว่าบางทีเซิร์ฟ EN อ่ะอาจจะใช้เวลาตั้งตัวไม่ทันนะครับบางอีเวนต์แต่บางอีเวนต์ก็น่าหมั่นไส้นั่นแหละที่ว่าไมโกหายไป 2-3 อีเวนต์แล้วเนี่ย นะก็อ่ะอย่าไปถือสา กับมันแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของ การเดบิวต์นะครับก็สังกัดเรานะครับ SakuraNene Party เนี่ย นอกจากได้สมาชิกคนใหม่คือแอสไซโกะนะครับ ฟังดีนะแอสซากิโกะคือแอดมินคนใหม่นะครับซึ่งเราจะทำการเดบิวต์สมาชิกคนนี้พร้อมกับ ทำการเหมือน re-debut ใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งสังกัดเลยทั้งแอเลนโกแอดนานามิ แอดคาสมิแอดรันแอดจอยแอดจอยคือแอดมายานั่นแหละแอดอายะเนี่ยก็คือแอดเลเยอร์นั่นแหละ ก็ทำการ re-debut ใหม่ทั้งหมดวันที่15นี้นะครับก็ เตรียมรับข่าวสารได้บน Facebook Fanpage SakuraNene Party ได้เลยนะครับก็อาจจะมีอัปเดตบน YouTube บ้างเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ราชองค์การมา